ปุ๋ยที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับมันสำปะหลัง อ้อย ข้าว ไม่ว่าจะปลูกเยอะหรือปลูกน้อย ต่างก็มั่นใจในคุณภาพของปุ๋ย FK มายาวนาน มันสำปะหลังเริ่มปลูกตั้งแต่อายุ 1-3 เดือน แนะนำใช้ FK1 เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้ต้นดีที่สุด เติบโตเร็วที่สุด ต่อมามันสำปะหลังเมื่ออายุ 3 เดือนขึ้นไป ต้องเน้นการบำรุงหัวที่เรียกว่าสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลัง แนะนำใช้ FK34 เพื่อเร่งการสะสมแป้งให้น้ำหนักดี และก็หัวโต สำหรับไร่อ้อยระยะแรกปลูก แนะนำ FK1 เพื่อเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกหน่อ และเร่งการย่างปล้องให้เร็วที่สุด และทนแล้งได้ด้วย FK1 ต่อมาเมื่อต้องการให้อ้อยลำใหญ่ลำโตค่าความหวานหรือค่า CCS สูง แนะนำ FK3S ใช้ฉีดพ่นได้ตั้งแต่เดือนที่ 3 เป็นต้นไป 3 4 5 6 หากไม่ใช้พ่นสามารถผสมและไปใช้กับระบบน้ำหยดได้เช่นกัน สำหรับนาข้าวหากต้องการเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกกอ กอใหญ่ แนะนำ FK1 สามารถใช้ฉีดพ่นหรือละลายและให้ไปกับระบบน้ำในนา หรือละลายไปและเทลงน้ำในแปลงนาได้เลย FK1 เร่งแตกกอ อยากให้ข้าวรวงใหญ่ รวงโต เมล็ดเต็ม สูตรรับรวง แนะนำ FK3R กล่องนี้ ฉีดพ่นตั้งแต่ข้าวตั้งท้องไปจนถึงระยะเป็นน้ำนม ผสมน้ำแล้วก็พ่นให้ทั่วแปลงได้เลย ปุ๋ย FK วัตถุดิบนำเข้าจากประเทศอิสราเอล มั่นใจในคุณภาพได้ทุกสูตร ขึ้นทะเบียนรับรองจากกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยแล้ว อัตราส่วนการใช้ 25-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร ผสมน้ำได้ตั้งแต่ 400 ถึง 800 ลิตร มันสำปะหลังเร่งการเจริญเติบโต FK1 ระเบิดหัวมันสำปะหลัง FK34 อ้อยเร่งการย่างปล้องเร่งการโต FK1 น้ำหนักดีลำโต FK3S ข้าวเร่งการแตกกอเจริญเติบโตดี FK1 รับรวง FK3R สินค้าจัดส่งฟรีถึงบ้านเก็บเงินปลายทาง สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ